พี่คะหนูจะหางานได้ที่ไหน หนูจะสมัครงานได้ที่ไหนนะคะ เดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ยื่นเรซูเม่ข้อเสียของวิธีนี้นะทุกคนคือบางครั้งเนี่ยเราไปในช่วงเวลาที่เขายุ่งมาก มาสู่วิธีที่ 2 กันบ้างทุกคนแบบ 2022 เขาใช้กันนะทุกคน วิธีที่ 3 นะทุกคนเนี่ยเป็นวิธีที่ก็เพิ่งมาใหม่เลย มันเป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับคนที่หางาน สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ YouTube ของมุกนะคะ MISSMOOK Melbourne ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในซีรีส์ที่ 2 นะคะ ของกว่าจะเป็นบาริสต้ากับ EP ที่ 2 นี้นะคะ ในเรื่องของการสมัครงานค่ะ ว่าในสมัยนี้เนี่ยนะคะ ทุกคนเราสามารถสมัครงานบาริสต้าจากช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ถูกใจคอนเทนต์ประมาณนี้โดยเฉพาะในซีรีส์กว่าจะเป็นบาริสต้าของมุกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับ EP ที่ 2 สมัครงานยังไง ถ้าอยากได้งานบาริสต้าที่เมลเบิร์นจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ หลายๆ คนนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงเมลเบิร์นแล้วนะคะ แล้วก็กำลังหางานกันอยู่นะคะ หลายๆ คนที่อยู่ใน All Things Espresso ของมุกนะคะ ก็โชคดีมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมุกก็เรียกได้ว่าใช้ network ของมุกนะคะ ในการที่จะช่วยทุกคนหางานนะคะ แต่ว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่อาจจะไม่ได้ลงคลาสมากับมุกนะคะ แล้วก็มาติดต่อสอบถามว่าพี่คะหนูจะหางานได้ที่ไหน หนูจะสมัครงานได้ที่ไหนนะคะ งั้นวันนี้นะคะมุกก็มีช่องทางการสมัครงานนะคะ ที่อัปเดตแบบปี 2022 ล่าสุดเลยนะทุกคนมาฝากกันจ้ะ ช่องทางแรกเลยนะคะ เป็นช่องทางที่แบบเขาทำกันมาตั้งแต่ปีมะโว้ทุกคนก็คือการเดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ยื่นเรซูเม่แล้วก็บอกว่าฉันมาหา manager จ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่คลาสสิกที่สุดนะคะ ยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันแต่ว่าข้อไม่ค่อยแนะนำแล้วนะ เพราะว่าบางครั้งเราเดินเข้าไปในร้านเนี่ย บางทีมันอาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่เขายุ่งมาก การที่จะเข้าไปในร้านแล้วก็ยื่นเรซูเม่นะทุกคนเราต้องเลือกช่วงเวลาให้ดี แล้วก็จะต้องเรียกว่าเตรียมตัวด้วยนะพูดง่ายๆสำหรับวิธีแรกนะทุกคนวิธีคลาสสิกเดินเข้าไปแล้วแบบว่าฉันมาสมัครงานถือเรซูเม่ไปด้วย แล้วก็มาหา manager ฉันกำลังหางานบาริสต้าอันเนี้ยบางทีอ่ะเขาอาจจะให้เราอ่ะลองงานเลย หมายถึงว่าแบบเดินเข้าไปในช่วงเวลาที่ร้านไม่ได้ยุ่งมาก manager อยู่พอดีกำลังหาเด็กพอดีแล้วแบบอ้าวเธอมาเหรอหางานใช่ไหมถ้างั้นลองทำเลย หลายครั้งหลายคราวหลายครานะคะ ทุกคนหลายๆคนก็อ่ะมาลองเลยเขาก็ให้ลองงานเลยทุกคนแบบครึ่งชั่วโมงหรือว่าแบบ 15 นาทีเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นหรือไม่เป็นเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะรับเราหรือไม่รับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะเดินเข้าไปยื่นเรซูเม่ที่ร้านเนี่ยบางครั้งต้องเตรียมตัวเตรียมใจด้วยนะว่าเราอาจจะแบบว่าต้องถูก trial หรือว่าแบบทดลองงานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเป็นวิธีที่คลาสสิก แต่ข้อเสียของวิธีนี้นะทุกคนคือบางครั้งเนี่ยเราไปในช่วงเวลาที่เขายุ่งมาก และเขาไม่พร้อมที่จะมารับเรซูเม่เรา หรือบางครั้งเขาไม่พร้อมมาคุยอ่ะ มันก็เหมือนเรซูเม่เรามันอาจจะไม่ได้ไปหา manager หรือมันอาจจะไปแต่มันอาจจะแบบไปไม่ถึง หรือมันอาจจะไม่ได้ถูกเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้เขาอาจจะไม่ได้หาในช่วงนั้น มันก็เหมือนเราก็เสียโอกาส เหมือนแล้วเราก็ไปร้านนี้มาแล้ว เอ้ยเขาไม่เรียกเรา เพราะว่าเราไม่เข้าตาหรือว่าจริง ๆ แล้วช่วงนั้นเขาไม่หาคนอะไรแบบนี้นะทุกคนมันเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นคือวิธีคลาสสิกวิธีที่ 1 คือการเดินเข้าไปหา งานที่ร้านเลยค่ะ มาสู่วิธีที่ 2 กันบ้างทุกคนนี่ก็เป็นวิธีที่แบบ 2022 เขาใช้กันนะทุกคน คือเนื่องมาจากว่าอะสมัยเนี้ยทุกคน ทุกร้านอะเขามีเว็บไซต์ มี IG มีช่องทางแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ ในการติดต่อ หลายๆโรงคั่วที่มีเว็บไซต์นะทุกคนเขาก็จะมีเมนูในเว็บไซต์ให้เราเลือกว่า work with us แล้วก็ question mark เหมือนแบบอยากทำงานกับเราไหม หรือว่าแบบ เออสมัครงานหรือว่าแบบ hiring หรือว่าแบบใช้คำอะไรที่มันเหมือนประมาณว่าแบบสมัครงานไหมหางานไหมเรากำลังหาคนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็สามารถที่จะยื่นเรซูเม่ของเราที่เป็นตัวดิจิตอลเรซูเม่ก็คือยื่นออนไลน์ได้เลย ส่วนใหญ่เขาก็จะให้กรอกชื่อเบอร์โทรแล้วก็แนบ CV หรือว่าแนบเรซูเม่ submit ทุกอย่างไปค่ะ ใส่ชื่อใส่เบอร์โทร ใส่เบอร์ติดต่ออีเมลหรือต่างๆ แล้วก็ยื่นเรซูเม่เข้าไปแล้วก็รอเขาติดต่อ ส่วนใหญ่วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้กันแล้วได้ผลในปี 2022 นะทุกคน คือหมายถึงว่าแบบบางครั้งอย่างที่บอกเดินเข้าไปในร้าน manager จะไม่อยู่เรซูเม่ไปไม่ถึง หรือช่วงนั้นเขาไม่ได้หา มันก็อาจจะไม่ทำให้เราไม่ได้งาน แต่ว่าเวลาที่มันยื่นเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยยังไงมันถึงแน่นอน แล้วยังไงก็มีคนอ่าน เพราะว่ามันจะมีแอดมินที่แบบเช็คอีเมลทุกคน คือเขาก็จะสกรีนเรซูเม่เราก่อน 1 กลุ่ม แล้วเขาก็จะดูว่าเราหาคนไหมคนนี้เหมาะไหม อาจจะ เลเวลหรือ skill หรือวันว่าง ถ้าเขาเห็นว่าเราเข้าตาเขาก็จะเรียกเราเข้ามา trial เลยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีที่ 2 ในการหางานนะจ๊ะ ผ่านไปแล้ว 2 วิธีนะคะ วิธีแรกวิธีคลาสสิกคือเดินเข้าไปที่ร้าน วิธีที่ 2 คือวิธีที่จะหาผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มอ้อลืมบอกไปสำหรับวิธีที่ 2 ในการหาผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย บางทีใน IG Story นะทุกคนของโรงคั่วนั้นๆ เขาก็แบบ ลงโพสต์ใน IG เลยว่า we are hiring คือเรากำลังหาคนอยู่ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นเว็บไซต์อย่างเดียวอะทุกคน สมมติว่าเราชื่นชอบโรงคั่วนี้มาก เราชื่นชอบร้านนี้มาก เราอยากทำงานกับร้านนี้มาก เราก็ไปกดตาม IG เขาไว้ หรือว่า Facebook เขาไว้ เขาก็อาจจะโรงคั่วที่เขา active ใน IG มาก ๆ มีทีม Marketing หรือว่าแบบมีทีมทำเว็บไซต์ หรือว่ามีทีมแบบที่ทำพวกโซเชียลมีเดียเขาก็จะอัพเรื่องพวกเนี้ยหาคนหาพนักงานหรือว่าแบบรับสมัครงานก็คือเขาก็จะอัพลงโซเชียลแล้วก็แบบเราสามารถที่จะแบบสมัครงานได้เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นคือโซเชียลมีเดีย หางานได้จ้ะ วิธีที่ 3 นะทุกคนเนี่ยเป็นวิธีที่ก็เพิ่งมาใหม่เลย มันเป็นแอปพลิเคชันที่ สำหรับคนที่หางานโดยเฉพาะแต่มุกต้องบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันนี้ไม่เหมาะกับคนที่ เพิ่งเริ่มอาชีพ เพราะว่ามันเป็นแอปที่เราจะ เลือกวันสมมติว่าเราหาวันจันทร์วันอังคารวันไหนก็ได้ มันก็จะ มีงานทั้งวันนั้นที่เราเลือกฟิลเตอร์เลยอะว่าเราจะหางานสมมตินะเราหางานวันจันทร์ แอปเนี้ยมันก็จะแบบว่าเขียนเลยว่าวันจันทร์มีร้านไหนบ้างที่หาคน แต่ความ challenge หรือว่าความท้าทายของคนที่หางานกับแอปนี้คือคุณจะต้องไปในที่ที่คุณอาจจะไม่เคยไปมาก่อน เป็นร้านที่แบบไม่เคยไป หรืออาจจะเป็น pop up cafe หรืออาจจะเป็นงานอีเวนต์หรืออาจจะเป็นหมายความว่าไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเข้าวงการ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอเครื่องอะไร เราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอเครื่องบดอะไร เราไม่รู้ว่าเราต้องใช้กาแฟอะไร เราไม่รู้ว่าความท้าทายคือเราต้องยืนกับบาริสต้ากี่คน turn out อาจจะเป็นแบบคุณคนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นคือมันไม่เหมาะกับคนที่ทำไม่แข็งอะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติไปถึงแล้วแบบ turn out เป็นแบบอ้าวเรายืนคนเดียวแล้วเราแบบเฮ้ยทำไม่เป็นน่ะไม่มีใครให้ถามด้วย มันจะทำให้ยิ่งแย่ไปกันใหญ่แล้วเขาสามารถ rate เราได้ว่าเราแบบทำงาน rate แบบเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย ข้อดีของแอปนี้นะคะก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำงานวันไหน เดี๋ยวมุกจะเปิดแอปให้ทุกคนดูไปด้วยนะคะ เราก็เปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาทุกคน นี่เข้ามาแล้วนะคะ เป็นหน้าแอป หน้าแอปเนี่ยมันจะขึ้นเลยว่า สมมติว่าเราหางานวันนี้ในอีกไม่กี่ชั่วโมง จากนี้ไปอ่ะมันก็มีนะ แล้วเราสามารถที่จะฟิลเตอร์ได้ว่าเราเลือกหางานอะไร ไม่จำเป็นต้องเป็นบาริสต้านะทุกคน บาร์เทนเดอร์ พนักงานเสิร์ฟ คนในครัว อะไรก็ได้อะคือมันเป็นอาชีพที่วนอยู่ในแบบ loop ของ hospitality เพราะว่ามุกก็คือทำงานแต่แบบนี้ถูกไหมทุกคน แต่มุกยังไม่เคยไปทำงานนี้ด้วยตัวเองนะ แต่แค่มีแอปเอาไว้เพื่อแบบ อ๋อ โลกทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือว่าเราจะกดเข้าไปในแอปทุกคนแล้วเราสามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์ได้เลยว่าเราจะหางานวันไหน มันก็จะมีหน้าที่เป็นโปรไฟล์ของเรา ว่าเราคือใคร เขาก็จะให้เราใส่พวกรายละเอียดส่วนตัวว่าเราประสบการณ์การทำงานอะแล้วก็เหมือนเราก็ต้องเขียนไปว่าตามจริงจะดีนะทุกคนว่าในหน้าที่เป็นหน้าส่วนตัวเนี่ยก่อนที่เราจะถูก approve เนี่ยเราจะต้องใส่รายละเอียดของการจ่าย tax แล้วก็รายละเอียดธนาคารนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการจ้างงานเนี่ยเขาจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร ประเทศนี้ทำงานทุกอย่างถูกกฎหมายนะคะ ทุกคนก็คือจะต้องจ่ายทุกอย่างผ่านบัญชีธนาคารแล้วก็หัก tax นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือออกจากหน้าโปรไฟล์เราไปนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นหน้าที่แบบว่าขึ้นเลยว่าวันนี้มีงานอะไรบ้าง อย่างตอนนี้เชื่อไหมว่าภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ 10โมง58นะทุกคน 11โมงครึ่งยังมีคนหา front of house อยู่เลยเชื่อหรือเปล่า คือเพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถหางานได้หมดนะคะ มีทั้งเห็นไหมบาริสต้า บาร์เทนเดอร์ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะทุกคน กดเข้าไปดู ว่าโอเค งานนี้ที่ร้านนี้เริ่มงานเวลานี้ เสร็จงานเวลานี้ เขียนมาเลยว่าจ่ายชั่วโมงละเท่าไหร่ และ estimate pay คือเราจะได้เงินโดยประมาณเท่าไหร่ ทำงานกี่ชั่วโมง ทำงานวันไหน ส่วนใหญ่มันจะมีที่อยู่ของร้านอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยร้านเขาก็จะระบุเลยว่าเครื่องที่เขาใช้คือเครื่องอะไร รุ่นอะไร ยี่ห้อไหน มีอะไรบ้างที่เป็นแบบรายละเอียดพิเศษ ยืนกี่คน ความยุ่งประมาณกี่แก้ว เราจะได้ estimate ตัวเองหรือประมาณการได้ว่า ถ้าฉันไปทำร้านนี้ฉันจะรอดหรือฉันจะร่วง <laughs> นึกออกไหม เพราะว่าเวลาสำหรับคนที่สมัครงานผ่านแอปนี้นะทุกคน เขา expect หรือเขาคาดหวังว่าเราไปถึงปุ๊บแล้วเราจะสามารถแบบ switch on คือแบบทำงานได้เลยอะไม่มีการมาถามว่าโทษนะ เครื่องบดอันนี้ปรับยังไง หรือว่าโทษนะ เครื่องชงกาแฟอันนี้กดปุ่มไหน เขาไม่เอาแบบนั้นนะ เขาเอาคนที่มีประสบการณ์แล้วไปถึงคือพร้อมทำงานเลยทุกคน แล้วก็มีรุ่นน้องที่เคยไปทำนะคะ ก็คือบอกเลยว่างานแบบนี้มันคืองานภาษาไทยมันคือแบบเหมือนเป็นมือปืนอะทุกคนคือไปถึงปุ๊บทำงานทำงานเสร็จจบกลับทำแค่หน้าที่ตัวเองไม่ต้องทำอย่างอื่น แล้วก็ได้งานตามที่เขียนไว้เลยว่า estimate pay จะเท่าไหร่ แอปนี้เช่นกันมันก็บอกด้วยเราจะยื่นเรซูเม่ไปเนี่ยแข่งกับคนอีกกี่คนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดกี่วิธีแล้วเนี่ย 3 วิธีนะในการหางานบาริสต้าหรือว่างาน hospitality ในปี 2022 นะคะ ทุกคนวิธีแรกคลาสสิกสุดๆ ก็คือเดินเข้าไปที่ร้านเลยหางาน วิธีที่ 2 ยื่นผ่านเว็บไซต์ค่ะ วิธีนี้ก็จะค่อนข้าง proper นิดนึง แล้วก็แน่นอนว่าเขาต้องมีการติดต่อเรากลับมา เพราะว่าเราอีเมลไปหรือเราอาจจะ DM ไปเวลาที่เขาแบบขึ้นโพสต์ใน IG อย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะได้แบบ interact แบบตรงๆ อันนี้มันก็อาจจะดีกว่าการที่เราแบบเดินเข้าไปในร้านแล้วยื่นเรซูเม่กับเด็กเสิร์ฟที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึง manager หรือเปล่า วิธีที่ 3 ก็คือผ่านแอปพลิเคชันที่มุกได้ทำให้ดูไปนะคะแอปพลิเคชัน Sub นะคะสำหรับข้อดีของข้อเสียในแต่ละวิธีเนี่ยนะคะ ทุกคนมุกก็ได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการหางานบาริสต้าหรือว่าหางาน front of house หรือว่าหางานอื่นๆ ที่เกี่ยวกับเมลเบิร์นหรือว่าซิดนีย์เนี่ยก็พิมพ์คำถามมาได้นะคะ มุกจะยินดีตอบช่วยตอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 2 ของซีรีส์กว่าจะเป็นบาริสต้าก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะ แล้วมุกจะทำ EP ที่ 3 ออกมาเร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย